ที่คลองสามวานะคะเกิดเหตุฆาตกรรมค่ะภาพของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสยดสยองนะคะคือเหตุการณ์เกิดจากพ่อเลี้ยงใช้ค้อนทุบศีรษะลูกเลี้ยงซึ่งกำลังตั้งครรภ์อยู่ถึงเจ็ดเดือนนอกจากทุบที่ศีรษะแล้วทุบที่ท้องด้วยที่พองๆแบบนี้ที่โตๆแบบนี้
ค่ะ โอ้ ค่ะ
จนเธอคนนี้เสียชีวิตภายในห้องพักนะคะ ชนวนเหตุของเหตุการณ์เกิดขึ้นมาจากเขาทะเลาะกับภรรยาและภรรยาหนีออกจากบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดนี่นะคะตามง้อขอคืนดีอย่างไรก็ไม่สำเร็จสรุปสุดท้ายมาลงที่ลูกเลี้ยงค่ะหลังจากที่ตำรวจรับแจ้งเหตุฆ่ากันตายภายในหมู่บ้านเสริมสิริในเขตคลองสามวาพันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชผู้กำกับการสน.คันนายาวพร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปเลยนะคะจุดนี้เป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นด้านล่างเนี่ยเป็นร้านเสริมสวยนะคะที่เกิดเหตุอยู่ที่ ห้องนอนชั้นสอง พอขึ้นไปไปเจอศพของนางสาวนันชยาจันทโมคาอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ นางสาวนันชยาเนี่ยตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนสภาพศพที่ไปเจอคือนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตมีบาดแผลที่ข้อมือขวาที่ศีรษะถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลฉกรรจ์เลยนะคะและที่ท้องเนี่ยมีร่องรอยการถูกทุบด้วยค่ะหูด้านซ้ายขาดด้วยนะคะขณะที่ข้างศพพบค้อนตอกตะปูที่ใช้ในการก่อเหตุตกอยู่พื้นและผนังห้องเต็มไปด้วยเลือดเลยค่ะสยดสยองมากนะคะภาพแรกที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ยนะคะนายธนวัฒน์แก้วคำสอนอายุยี่สิบเก้าปีแฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าว่าปกติตัวเขาเองและแฟนพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละกับกับแฟนสาวกับแม่แฟนและพ่อเลี้ยงของแฟนพ่อเลี้ยงของแฟนเนี่ยมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างวันที่เกิดเหตุทุกคนออกไปทำงานจนกระทั่งช่วงบ่ายน้าชายกลับมาที่บ้านค่ะบอกว่าเห็นผิดสังเกตก็เลยเดินไปตามห้องต่างๆไปเจอนางสาวนันทิยาซึ่งเป็นแฟนของตัวเองเนี่ยถูกฆาตกรรมเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนแล้วนะคะ นางภูมิใจขออภัยค่ะนายภูมิใจเหลืองทองอายุห้าสิบสี่ปีพ่อเลี้ยงของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุเขาสรุปแบบนี้เลยนะน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุส่วนสาเหตุเนี่ยมาเกิดจาก พ่อเลี้ยงทะเลาะกับแม่ของผู้เสียชีวิตอย่างรุนแรงจนแม่เนี่ยหนีออกจากบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดพ่อเลี้ยงพยายามง้อขอคืนดีตามให้แม่กลับมาแต่แม่ก็ไม่ยอมกลับเนี่ยนะคะทำให้นายภูมิใจซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยโกรธตอนแรกเนี่ยขู่ฆ่าลูกเลี้ยงก่อนนะแต่สรุปสุดท้ายมาก่อเหตุจริงๆค่ะ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของตำรวจนะคะจุดนี้คือบริเวณด้านหลังร้านทองแยกลำกะโหลกพบว่าผู้ก่อเหตุคือนายภูมิใจขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ สีแดงเทาหมายเลขทะเบียนกรุงเทพหลบหนีไปจุดนี้ตำรวจเห็นพันตำรวจเอกสิงห์สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ